ห้ามเลยนะ เตือนเลยจริงๆ การปากต้องไม่หลุดกินข้าวกินน้ำต้องไม่หลุดจูบใครก็ต้องไม่หลุดไม่ติดแก้วไม่ติดหน้ากากลิปน้องหมีติดทน ไม่ติดแก้วเลยนะจ๊ะ no มาลองสีแรกกันก่อนเลย น่ารักมาก เป็นจิ้มจุ่มเนื้อ matte กำมะหยี่ ซึ่งมีความเบาปาก เนื้อครีมกำมะหยี่นุ่มมาก เบอร์สอง สีออกส้มๆ น่ารัก everyday look สวย นุ่มปากจริงๆนะ เบอร์หก สีแดงมะเขือเทศ เราจะทาแต่ข้างในก็ได้ หรือว่าทาทั่วปากก็ได้ เอานิ้วเกลี่ยก็ได้ ตอนแรกแต่ยังไม่แห้ง นุ่มจริงๆนะ สบายปากมากเลย อันนี้เบอร์หกนะ สีแดงมะเขือเทศ ใครที่เป็นสาวแซ่บสาวมั่นใจ เบอร์สี่ได้เลยสีน้ำตาล สวยจริงๆนะ เกลี่ยง่าย ปากไม่ตกร่อง ปากไม่แห้ง ไม่ร่อนเกรอะกรัง สวยนะ อันนี้เบอร์สี่นะทุกคน มีสามสี เป็นสามสียอดนิยมนะคะ ที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้ารีวิวเลิศมาก บอกว่าสวยทุกสี ปากนุ่ม ซื้อกันมาซ้ำแบบว่าแจกเพื่อน เพื่อนขโมยไป ตลอดเวลา ส่งฟรีด้วยนะ ต้นเดือนแบบนี้ทาปากสวยๆไปเล่นสงกรานต์นะ ไม่ว่าวันไหนๆก็ทาลิปสติกได้ อยู่บ้านยังทาได้เลยทุกคน สีสวยทั้งสามสีเลยนะ ใครอยากได้สีส้มนะคะ ออกแบบว่าส้มชมพูน่ารักน่ารัก เป็นเบอร์สอง สีแดงมะเขือเทศ เป็นเบอร์หกนะ แล้วก็สีน้ำตาล เบอร์สี่ จิ้มได้เลยนะก้าด้านล่าง ตรงนี้เลย